สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ วันนี้เรามาที่ไหนตามไปดูในคลิป
รอตั้งนานแล้วตัวเองมัวแต่งอนมัวแต่ทำหน้า
มาแล้วนะ รถที่หาย <laughs> ไปนอนรีสอร์ทสบายเลยนะนัดผู้สาวไว้บ่นี่นะ
ไม่ได้มองซ้ายมองขวาเหรอ
ไอ้ปัวมันมันเครียดไอ้ข่อยมันสิไปนั่งรถน้ำบักเมือดไหม
พี่น้อง เออ มันบอกว่ามันมากลับแล้วมันบอกกลับ
เออ คนกระเป๋าขึ้นแล้ว
อืม
คิดเบิ้งอ่ะนั่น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 
เออ
เหลืองๆอ่ะนะ
เฮ้ย ชิด มันบอกกลับเลย ปู่มันบอกว่าถ้าชิดไปมามันไม่กลับ เออ มันงอนเจ้าแล้ว แอบไปหนีผู้เดียวนะ ไปนอนผู้เดียวนี่ สงสัยนะเนี่ย สงสัยนะ
มันไปกินสร้างกินเสือ
เออ กินสั่งกินเสือมานี่
โอ้ย
นี่ค่ะ ร้านแม่เมยนะคะ ประเพณีนะคะ นี่ อ่ะ ทางเข้าตลาดพอดีเลย เอ้า นะคะ มาแล้วพี่น้อง อุ้ย โอ้โห สะดุดเลยพี่น้อง อ่ะ ไป เดินชมตลาดริมแม่เมยนะคะ มีอะไรน่าตื่นเต้น อุ้ย นี่ไง สิ่งที่เราอยากได้ นี่ ลำโพง นี่ พัดลมนะน่ารักมากเลยนะเนี่ย อ่ะ สวยทั้งนั้นเลยทุกคน กระเป๋าสวยๆทั้งนั้น สร้อยสร้อยงามงาม อืม งามงาม อืม ขนมนะ อ้าว คิดถึงมินน้อยไหมแม่พีนี่ นี่ อืม เอา ชุดไหม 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 โอ้ เสื้อสวย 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 อืม เออ ไม่เจ้ยใส่ได้ เจ้ยใส่ได้ สวยสวย โอ้โห เจ้ย เออ แม่พี ซื้อฝากหลานสักตัวไป เออ อ่ะ นี่นะ ตลาดนะพี่น้อง อืม โอ้โห เขามีสร้อยเยอะเลย สร้อย อ้าว ดูฝั่งทางนู้นนะ ดูฝั่งทางนู้น ฝั่งแม่แม่พี่ไหม
อะไรคะลูก
อืมอ่ะ
มืด มืด อันนี้หินนี่มาทำอะไร
สนใจหินแล้วตอนนี้
หินนี่เอกของนำโชค
ได้นะคะ
ซื้ออันนี้ไปขาดทุน
หืม
ต้องซื้อนี่
ล่ะ
อืม ถ้าซื้อพวกนี้ไปจะขาดทุน
อันนี้บวกกำไรเหรอ
แต่ถ้าอันนี้จะมีกำไร
อุ้ยโอ้โห เนี่ยแหละ นิ้วชี้ศักดิ์สิทธิ์ นิ้วชี้
ที่ใหญ่สุด
<laughs> ไหนแม่พีไปไหนเนี่ยผ้า
กาแฟเขาไปชิมที่กาแฟอะไร
เออเอา
มีหินกลมๆอยู่อะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
ของสวยๆงามๆ
เออลูกแก้วก็สวยเนาะ
มันคือมันป่าช่างแม่งส่งให้เลย หินที่เราหินที่เก็บอ่ะเนี่ยอย่างนี้เลยนะหินที่ป่าช่างแม่งให้มาน่ะ
งามปะ ไอชิดไปไหน
แต่ป้าเก็บใส่กล่องเอาไว้แล้วเพราะวันบวงสรวงไม่ได้ออกมาก็เลยเก็บไว้ก่อน
จิบหายเลยถอดบ่ออก
หินแก้วนี่สวยเลย โอ้หินสวยจริงๆเนี่ยเหมือนจริงๆ
ซื้อแม่บัดนี้
โอ้
มันถอดบ่ออก
ฮะ ถอดบ่ออกก็สบู่ล้างออก อย่าหาอย่าหาทำ
เอือ
โอ้โหสีสวย
เป็นหินหยก
อันโน้นไม่ใช่หยกไม่ใช่เหรอ
มากเลย
จริง
เม็ดอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ไม่มันเป็น
แมคคาเดเมีย
เออแพงนะเนี่ยแพงนะเนี่ย
อร่อยอร่อย
ตาสนใจอะไรหรือเปล่า
เวลาสวดมนต์นี่นับเลย นับ
อืม
รูปประคำ
หนึ่งสองสามห้านับรอบนะนับรอบ
นี่ของแท้นะ
ฮะ
เย็นเย็นแล้วแต่อันนี้สวยดี
เห็นหรือยังไม้ทานทานอ่ะ
ไม้ทา
ต้นละสองร้อย
วิธีวิธีใช้นะ
วิธี ใช้ยังไง
ไม้ธนาคารเขาต้องเอาไม้นะมาขัด
สวยมากเลย
มาฝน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 
สมมติว่าเราเราอยาก ไม่ถ้าเราอยากจะให้หน้าเราใสขาวใช่ไหมแล้วก็ขัดเลย
มันผิดวิธี
เอา
มากเลย
ไป
อืม
วันใหม่
คุณภาพมันก็คือเก่าเลย
สวยทั้งนั้นเลยเนาะ อืมกระเป๋า สวยสวยสวย อันนี้ก็เป็นตลาดนะคะ แม่ อะไรแม่ริม
หน้าริมไม้
เมย
ใช่ไหม
ใช่
หน้าริมไม้
อืม น้อง อืม
อันนู้นที่ขาดที่ไหนครับ
อันนี้เอาไว้
อืม
เอาไว้เอาไว้สำหรับผู้ชายเมีย
พาด
ไอชิดจังเนี่ย
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรคะ
ไอชิดก็จะละ
เป็นหินหยกครับผม
ต้นหินหยก
ต้นไม้หยก
ต้นไม้หยกสวยมากเลยเนาะโอ้ดูราคานี่สมราคาเลย
หยกทับทิมแก้วโป่งคำนี่เป็นแก้วโป่งคำ
โอ้
นี่เป็นทับทิม
โอ้โหนี่เราถูกใจนี่มากเลยป้าป้าถูกใจด้านหลัง
ทิมแก้วโป่งคำไข่มุก ไข่มุกก็มีครับ
อืม อุ้ยดูราคาก็รู้แล้วว่า
กว่าเพิ่นจะทำได้
โอ้
อันนี้ทำครอบครัวครับผมไม่ได้มีโรงงาน
ค่ะทำครอบครัว
ทำครอบครัวใช่
อืมนี่นี่
อันนี้ทำ ทำกับมือจริงๆ
ปาดงามงามแล้วพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าต้นไม้หยก
เป็นชุดกล้วยไม้ก็
เสือต้นไม้หยกเสือ
เออสวยสวย
นี่แก้วโปงขาม
เนี่ยแบบไม่แพงก็มีนะ
เออมี
หลักร้อยก็มี
อืม
ครับมีตั้งแต่ยี่สิบห้าบาทขึ้นไปต้นเล็ก
อืม
หลายแบบหลายราคาครับผม
โอ้เสือนี่นี่นี่
อืม
โอ้งามมากเลย
นี่เป็นหยกรวมทับทิมครับ
มันคืออะไรอ่ะออมสินเหรอ
ที่ใช้อยู่สองอันนะ
อ๋อ
อยู่บ้านมีสองอันนี้เอาคุณเดียวนี้ แล้วล็อกกุญแจแล้ว สิ้นปีเรามาดูเลย
เออดีจัง
ใช่
เสือชอบสะสมอะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเอาอันใหญ่นี่เลยเนี่ยเพราะยังไงเขาก็ลดให้เหลือสามร้อยกว่าบาทก็
เท่าไหร่อ่ะ โหมันใหญ่เกิน
ในแง่ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
อ่า
ต่อได้ไหม
อันนี้ร้อยแปด
กระปุกออมสินใหญ่ๆเลยอ่ะ อืม
อ่ะผมจะลุ้น
ก็ค่อยซื้อค่อยซื้อค่อย
เออ
สามร้อยห้าสิบหรือสามร้อย
อะไร
เราได้สิ่งที่ถูกใจแล้วนะคะก็คือ
เอา
กระปุกออมสิน
ดองแดงดองแดงเหรอ
ใหญ่นี่ก็ยาวจัง
วันนี้เสือกับแอนได้กระปุกออมสินเราจะเก็บ
ก็พี่พูดมาแล้วเนาะ
ใช่
เงินทั้งปีเนาะ
เราจะเก็บเงินทั้งปี
เดี๋ยวพอวันที่หนึ่งมกราปีหน้า
ปีหน้า
พอดีพอดี
เราจะมาดู
เราจะมาดูว่าของใครได้เยอะกว่า
เออว่าใครได้เท่าไหร่เออดีเนาะ
เออ ลุง
สิบปีที่แล้ว
ลุง
สามองค์ค่ะ
ลุง
สิบปีที่แล้วเหรอ
คอย ลุงคอยกับเสือจะหยอด หยอดพร้อมกัน
เก็บเงินแข่งกัน
แล้วเราจะเปิดพร้อมกัน
ครับ
อืม
อ่ะ
เท่ากันไหมครับในขนาดเท่ากันไหมครับ
อ่ะ
อ๋อ นี่เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะต่อเจ๊ให้เหลือสาม
นี่
อ่าเอาถ่าย
ร้อย
สามร้อยห้าสิบ
ปกก่อน
สามร้อยห้าสิบเอาเท่า
ห้าน อ๋อสามร้อยห้าสิบ
หันมาทางร้านเขาเอง
สามร้อยห้าสิบเป็นไปได้ไหม
อ่ะ
ไม่ได้
ตอนนี้เราหยุดถ่ายก่อนนะ หนึ่งสองสาม
ไปเดือนนี้เองนะ
นี่นะฮะออมสินของ สองเรา
สองเรา เราจะไปหยอด แล้ว
ทั้งปี
ทั้งปี
ครับผม
ค่ะ
นี่พี่ เสือ
เขาตังอ๋อ
คนมีตังกับคนไม่มีตังเราตัง
โอ้โห
เออเขาตังเยอะ
น้อย
เออเขาตังเยอะ
อ่าเราตังน้อยเราก็
พิจารณาเอาเลยเอาอันใหญ่เลย
เอาอันใหญ่ราคาถูกลง
แล้วเอาขนาดนี้แหละ
สแกนตรงนี้นะครับ
อืม
แต่บอกได้เลยนะมีขายข้างบ้านผ้มก็มี
โอ เหมือนมากเหมือนมาก
แต่อัน
เอาลุง
ดู
อัน
หันหน้ามา
ด้านหลังนี่ก็
อันเนี้ย
หน่อย
เหมือนแล้วดูด้านหลังก็เหมือนแล้ว
อันเนี้ยมันอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ลุงต้องเป็นไอ้นั่นหมวกไอ้นั่นน่ะแหลมๆน่ะ
เออเออ
ครับ
นั่นแหละ
เออ
เออ
วิทยายุทธมาแล้วพี่น้อง <laughs> วิทยายุทธ
เพราะว่า
เนี่ยเอา
มาทางนี้มาทางนี้ลุงงานมาทางนี้
ครับ
เอ้ยคือมากเลย
โอ้โห คือคือคือ
ซื้อผิดอันแล้วนั่นน่ะ
ฮะ
ทำไมใส่แล้วคือจังเลย
ซื้อผิดอัน
ผิดอัน
พี่ต้องซื้ออันนู่น
อันไหนอะ
อืม เหมาะมากเลยอ่ะลุงใส่เนาะ
อ๋ออยู่ในห้องใช่ไหม
เออ
ลุงลุงใส่แล้วเหมาะมากเลยเอาไปใส่ทำงาน
ก็อันมันไซส์เดียวกันเนี่ยมันไซส์ใหญ่สุดแล้ว
ลุงลุงเอาไปเถอะซื้อไปใบหนึ่ง
ไซส์ใหญ่สุดแล้ว
เอาไปใส่ทำงาน
ซื้อได้มีของอยู่ข้างในนะ
เออไว้ไว้ใส่ทำคอนเทนต์
อ๋ออันอันนั้นมันมีเหรียญอยู่ข้างในใช่ไหมเออ
แล้วลุงใส่แล้ว
เชียร์
ขอแลก
คือมากเลยนะ
เชียร์
คือ
ถ้าขอแลกอันนั้นเอาอันเก่าก็ได้เอาอันใหม่ไปไว้
ตลอดพวกเจ้าไม่เอาบ้างเลย
ไม่ต้องเอาของออกนะ
เอามาเอาเอาเอาเล่น
อันนี้อันนี้ใบเท่าไหร่แม่ อันนี้ใบเท่าไหร่ครับ
ไม่ต้องเอาของในออกนะ
อันนี้ใบเท่าไหร่
อันนี้ก็ดีนะใหญ่
อ่าใบแปดสิบจ้ะ
เออไม่แพงด้วยลุง
แปดสิบแปดสิบ
ใบละเจ็ดสิบบาท
เดี๋ยว
แปดสิบ
โอ
ลุงก็ลดให้
รู้รู้เออ
้ได้
เออได้
ใบละเจ็ดสิบ
เลย
ได้ได้ได้
บาทอันนั้นก็
เอ้ยปลอมตัวปลอมตัว
สูงจังเลย
เออเออ
เดี๋ยวลุง
อืม
เออคือ
เดี๋ยวลุงเอาก็ป้าลดให้อยู่
ครับอันนี้
สวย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 
แล้ว
อันนี้
ลดให้เพิ่นลดให้
อ่า
นี่นี่ใบละเจ็ดสิบบาทนะ
เอาไม่
เอาเหรอ
เชื่อเชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่ออันนี้อันนี้แพงมากอันนี้แพงมาก
เดี๋ยวขอดูหน้ามันหน่อยเดี๋ยว
พี่ว่าเท่าไหร่เอา
แพงมากอันนี้แพง
วัด
ไม่อยู่หรอกเจ็ดโอ้ยเจ็ดสิบอะไรแล้วโค้ด
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน
เออ
อะไร
นะครับ
แบรนด์เนมแบรนด์เนม
มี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 พันห้าขั้นต่ำ
สี่พันกว่าบาท
สี่พัน
นั่นไงก็บอกว่าขั้นต่ำไง
อืม
ถ้าถ้าหิ้วอ่ะประมาณพันพันห้า
อันนี้อะไรไอ้มืดเอามาเนี่ย
ของขลัง
ของขลังของขลังพี่
อ๋อ
มันเยอะเลยครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเอฟ
โอ้โหมืดนี่ก็หืมมา
ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดี